คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งต่อที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ กับการจัดงานประเพณีเขายาคูนะคะ บูชาพระบรมสารีริกธาตุประจำปี 2569 ค่ะ ที่วัดป่าศิลาวิเวกค่ะ จังหวัดมุกดาหาร นายวรยานบุญนราช ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญเขายาคูนะคะ บูชาพระบรมสารีริกธาตุที่จังหวัดมุกดาหารประจำปี 2569 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการภาคเอกชนและประชาชน รวมถึงพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีในเทื่อนี้ การจัดงานประเพณีในเทื่อนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริม และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นการอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นค่ะ ตลอดจนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน เครือข่ายในทุกภาคส่วน พร้อมกับการเป็นการยกระดับอัตลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหาร สู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ภายในงานมีกิจกรรมหลายด้านค่ะบ่ว่าสิเป็นด้านศาสนา วัฒนธรรมบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดบุญตักบาตรพิธีบูชาพระบรมสารีริกธาตุพิธีเจริญพระพุทธมนต์กิจกรรมปฏิบัติธรรม การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน การออกขายผลิตภัณฑ์ชุมชน และกิจกรรมสร้างการเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีบุญเขายาคู ซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเป็นจำนวนหลายเลยค่ะ